Way ของแคร์เนี่ยมันก็เริ่มจากการที่แคร์เริ่มเข้าไป follow ไอ จี ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Maebandiary นะคะ วันนี้เนี่ยก็เป็นคอนเทนต์ที่แคร์อยากจะทำมากๆในปีนี้นะคะ วันนี้เนี่ยแคร์จะมาขอแชร์ journal การออกกำลังกาย การทานอาหาร การดูแลตัวเองของแคร์ในปีที่ผ่านๆมาให้เพื่อนๆกันนะคะ เผื่อว่าใครจะได้นำสิ่งที่แคร์เคยทำเนี่ยไปเป็นไอเดียในการดูแลตัวเองในปีนี้กันเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยแคร์ขอออกตัวก่อนนะคะว่าแคร์ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือมีความรู้ในด้านการออกกำลังกาย การเลือกอาหารการกินการดูแลตัวเองเนาะ ก็อันนี้เนี่ยที่แคร์จะนำมาแชร์ก็จะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของแคร์เองนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะเพลิดเพลินไปกันกับคลิปนี้กันนะคะ เหตุผลหลักๆเลยนะคะที่แคร์หันมาใส่ใจสุขภาพของแคร์เองแล้วก็หันมาออกกำลังกายเนี่ยก็เพื่อสุขภาพที่ดีแล้วก็เพื่อลดความเครียดในปีที่ผ่านๆมาด้วยนะคะ คือก่อนอื่นเนี่ยขอเกริ่นว่าแคร์เป็นคนที่ไม่ได้แบบสนใจในสุขภาพของตัวเองเท่าไหร่เลยแบบในปีที่ผ่านมา เพราะว่าเราก็แบบรู้สึกว่าเออเราก็ยังไม่ได้อายุแบบเยอะเท่าไหร่ เรายังอยู่ในวัยที่ยังแข็งแรงอยู่ แต่ว่ามันก็จะมีจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งที่แบบตอนช่วงหลังๆเนี่ยคือแคทก็จะป่วยเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ต้องไปโรงพยาบาลไปพบคุณหมอ มันก็เลยทำให้แบบเราเริ่มมีความคิดว่าเออทำไมเราไม่เริ่มมาหันดูแลสุขภาพตัวเองล่ะแทนที่เราจะแบบไปกังวลว่าเราจะต้องมาป่วยนู่นป่วยนี่ในอนาคตอีกอะไรประมาณนี้นะคะ way ของแคร์เนี่ยมันก็เริ่มจากการที่แคร์เริ่มเข้าไป follow ไอ จี ของ อินฟลูเอนเซอร์ หรือว่าคนที่เขาแบบออกกำลังกายทานอาหารเพื่อสุขภาพดูนะคะ แล้วก็เข้าไปดูแล้วก็ไปดูว่าเขาออกกำลังกายยังไงบ้าง แล้วเขาทานอาหารยังไง เขามีวิธีการดูแลตัวเองยังไงในแต่ละวันของเขา เราก็เริ่มดูจากตรงนั้น แล้วก็ลองทำตาม แล้วก็เริ่มจากการออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆที่บ้านนะคะ ตามคลิปแบบสั้นๆที่เขามาลงกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แคร์รู้สึกว่ามันเริ่มทำให้แคร์มี inspiration ในการ ดูแลตัวเองออกกำลังกายมากขึ้นเนี่ยคือแคร์ลองไปสมัครเข้าคลาสดูนะคะ ในการแบบออกกำลังกายอ่ะพอเราไปอยู่ในจุดๆนั้นอ่ะเราก็จะเห็นแบบคนที่เขามาออกกำลังกำลังกายกันในคลาสนั้นอ่ะแบบเหมือนเขาก็ทั้งดูแลตัวเองเขาทั้งดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลเรื่องอาหารการกินด้วย มันทำให้เราเริ่มแบบมี inspiration ในการแบบรักตัวเองมากขึ้นนะคะ คือมันทำให้เราอยู่ใน environment ที่ เราอยากจะมีทั้ง healthy แล้วก็ mentally ที่ดี
เดี๋ยวค่ะจะมาเล่าถึงวิธีการออกกำลังกายของแคทที่ผ่านมาให้ฟังกันนะคะ ก็อย่างที่แคทเคยเกริ่นไปตั้งแต่ช่วงแรกของคลิปแล้วเนี่ยว่าแคทเริ่มจากการออกกำลังกายด้วยการเล่นตาม YouTube นะคะ ก็ออกเองแบบคลิปสั้นๆเองที่บ้าน หลังจากนั้นเนี่ยแคทก็เคยลองไปแบบเข้าคลาสนะคะ ก็จะเป็นคลาส one day ข้อดีของการลองไปเข้าคลาสแต่ละประเภทเนี่ยก็มันทำให้แคร์ได้รู้ว่าเออแคร์ชอบการออกกำลังกายประเภทนั้นจริงหรือเปล่าแบบ การออกกำลังกายประเภทนั้นเนี่ยเหมาะกับแคร์เองจริงๆหรือเปล่าก่อนที่เราจะแบบไปสมัครคอร์สใหญ่ๆเลย ล่าสุดที่ผ่านมาคือแคร์ก็เริ่มมาเข้ายิมแล้วก็มีเทรนเนอร์ส่วนตัวคือเหตุผลส่วนตัวของแคร์ที่แคร์มาเข้ายิมแล้วมีเทรนเนอร์ส่วนตัวเนี่ยก็แคร์อยากจะที่ลองเล่นกับคนที่เขามีความรู้ความเชี่ยวชาญในการใช้เครื่องออกกำลังกายก่อน ก่อนที่เราจะมาลองออกเองด้วยตัวเอง
พยายาม balance bar ให้เราไป หนึ่งอืม สอง ลงเกร็งท้องขึ้น สามดี โอเคขึ้น ดีหนึ่งเกร็งท้อง close คิ้ว สอง
พูดถึงประโยชน์ของการออกกำลังกายที่ผ่านมาที่แคร์คิดว่าแคร์ได้รับนะคะ คือส่วนตัวแล้วเนี่ยแคร์เป็นคนที่ไม่ได้ มาสนใจในการต้องมาชั่งน้ำหนัก มาวัดมวลกล้ามเนื้อ มาวัดเปอร์เซ็นต์ไขมันอะไรแบบนั้นในชีวิตประจำวัน ก็แต่ไม่ได้บอกว่าตัวเลขพวกนี้เนี่ยไม่ดีไม่ดีนะคะ คือแคร์คิดว่าตัวเลขพวกนี้เนี่ยบางหลายๆอย่างมันก็เป็นตัวเลขที่บอกอะไรกับเราได้เหมือนกัน คือบอกว่าร่างกายเราเป็นยังไง เราพัฒนาไปถึงขั้นไหนเนาะ แต่สำหรับตัวแคร์เองเนี่ยแคร์รู้สึกว่าถ้าแคร์มาคอยโฟกัสกับตัวเลขพวกนี้อยู่เรื่อยๆเนี่ย มันอาจจะทำให้แคร์ไม่มีความสุขในการออกกำลังกาย คือแคร์อยากจะออกกำลังกายเพื่อให้แคร์มีสุขภาพกายโดยรวมดี สุขภาพจิตดี อะไรประมาณนี้ คือของแคร์เนี่ยบางทีแคร์ก็โฟกัสแค่จุดเล็กๆนะ มันอย่างเช่นแบบการออกกำลังกายเนี่ย มันทำให้แคร์รู้ว่า เออ แคร์เป็นคนที่เข้านอนตรงเวลา แล้วก็ตื่นนอนตรงเวลามากขึ้น แบบเหมือนเราออกกำลังกายแล้ว แคร์ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่า แต่แคร์ก็คิดว่ามันน่าจะเกี่ยวนะ แบบก็มองให้มันเป็นแบบจุดเล็กๆที่ทำให้เรารู้สึกดี แบบหัวถึงหมอนแล้วเราก็หลับเลย แบบเออ เราออกกำลังกายนี่ มันเลยทำให้เราเป็นแบบนี้อะไรประมาณนี้ มาพูดถึงเรื่องอาหารนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยส่วนตัวแคคิดว่า balance is key นะคะ ก็เดินทางสายกลางก็น่าจะดีที่สุดสำหรับแคตอนนี้ จริงๆแล้วเนี่ยคือแคเคยทานวีแกนแล้วก็เคยทานพวก vegetarian มาก่อนนะคะ ก็ทานแบบเป็นปีเลย ด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยร่างกายแคแบบระบบย่อยไม่ค่อยดีแบบท้องอืดบ่อยมากทุกคนแบบท้องอืดเป็นปีอะเราก็เลยแบบเริ่มมารู้สึกว่าหรือเราจะต้องแบบจริงจังกับการทานอาหารเออประมาณนี้เนาะ คือเราก็แบบทานอาหารที่ดีแบบมาเรื่อยๆอะค่ะ แต่ถึงจุดจุดหนึ่งอะเราก็รู้สึกว่าการแบบ balance ของเราน่าจะเป็นแบบ ทางสายกลางน่าจะดีที่สุด คือแต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยก็จะเน้นแบบทานอะไรที่แคคิดว่ามันเพื่อสุขภาพนะคะ แต่ว่าช่วงมื้อกลางวันกับมื้อเย็นเนี่ยค่ะก็ไม่ได้แบบกะแบบเป๊ะๆว่าเราจะต้องแบบทานอาหารแบบที่มันดีเพื่อสุขภาพอะไรมากๆ คือบางทีอะการทานอาหารที่แบบเราอยากจะทานอะมันก็เป็นการแบบให้ความสุขทางใจ มันก็ส่งผลมาที่สุขภาพทั้งทางจิตใจทั้งทางร่างกายของเรา ก็สุดท้ายนี้นะคะ สิ่งที่แคนำมาแชร์เนี่ยเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของแคนะคะ ก็ ไม่อยากให้เพื่อนๆเอาสิ่งที่แคทำเนี่ยไปเปรียบเทียบกับตัวเพื่อนๆเอง หรือว่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเราก็มีรูปร่าง มีสัดส่วน มีน้ำหนัก มีอะไรที่แตกต่างกันออกไป มีเวลา มี time schedule ที่ไม่เหมือนกันนะคะ ก็ไม่อยากจะให้แบบให้เครียดหรือว่ากังวลกับผลลัพธ์เวลาเราออกกำลังกายมากจนเกินไป จนทำให้แบบเราไม่มีความสุขที่จะออกกำลังกาย แล้วก็ทำให้เราแบบไม่อยากจะออกกำลังกายต่อไปนะคะ อยากให้มองว่ามันเป็น self love เนาะ มันเป็นการแบบการรักตัวเอง เป็นการสร้างสุขภาพที่ดีในระยะยาว แล้วก็ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับคลิปนี้นะคะ แล้วก็มาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีกันนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้แคร์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ค่ะไปแล้ว บ๊ายบาย